สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอน Blues Today ก็คงจะพูดถึงการแถลงข่าวของมาริโซ โปเชตติโนก่อนเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้เวลา 4 ทุ่มนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปรับฟังครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะฮะ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับกิจกรรม Skill Challenge ครับ ใครอยากจะมีโอกาสไปสัมผัสบรรยากาศที่ Stamford Bridge ครับ ลงไปเตะบอลในสนาม Stamford Bridge เลยนะฮะสำหรับทีมที่เป็นแชมป์ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมครับ หรือว่าจะสมัครได้นะฮะ ก็ไปดูได้ที่ Facebook Fanpage ของสิงห์ World of Football นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับ กับโปรโมชั่นพิเศษครับ ต้อนรับปีมังกรกับ Suzuki Platinum Deal ดีลคุ้มขั้นสุดครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ ขับฟรีไปเลย 90 วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาทครับ รายละเอียดเพิ่มเติมครับ ก็ไปดูกันได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 เมษายนนี้นะครับ ไปว่าถึงบทสัมภาษณ์หลักๆ มีอะไรกันบ้างครับ โปเชตติโนออกมาบอกว่าเตียโกซิลวามีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ต้องรอการประเมินหลังจากการซ้อมในวันพรุ่งนี้ นอกจากนี้ครับพอชยังบอกว่ามันมีความหมายสำหรับเราครับในฐานะทีมงานผู้ฝึกสอนที่จะมาถึงรอบชิงชนะเลิศ และเจอกับลิเวอร์พูลเพื่อคว้าแชมป์มันเป็นความฝันของเรานะครับ เรามีเวลา 90 นาทีในการบรรลุเป้าหมาย และเราจะสู้ ถ้วยรางวัลใบแรกในอังกฤษจะมีความหมายสำหรับเราครับ มันเป็นความฝันสำหรับเราผู้ฝึกสอนและเรามีเวลา 90 นาทีในการบรรลุเป้าหมายนั้น เราจะสู้ต่อไปครับ ทีมพร้อมมันเป็นโอกาสที่น่าทึ่งสำหรับเรา ขณะเดียวกันโปเชตติโน่ก็บอกว่าเป็นเรื่อง ที่มันแตกต่างครับ การเล่นใน Premier League และนัดชิงชนะเลิศไม่เคยใช้แนวทางเดียวกันครับ คุณเรียนรู้จากเกมที่คุณเล่นอยู่เสมอครับ มีหลายอย่างมากเกินไป แน่นอนว่าเรามาถึงเกมนี้ด้วยสถานการณ์ที่แตกต่างกัน นอกจากนี้โปเชตติโน่ยังบอกว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ลีกครับ แม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพูดเป็นอย่างอื่นก็ตาม แน่นอนครับคล็อปคือหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดครับ ร่วมกับเป๊ป กัวร์ดิโอลา ถ้าพวกเขาไม่ใช่เต็งเราก็ไม่ใช่เต็ง แล้วไม่มีใครเต็งเหรอ ถ้าถามผมทีมเต็งคือลิเวอร์พูลครับ พวกเขามีประสบการณ์ในการแข่งขันเกมประเภทนี้สำหรับผู้เล่นบางคนของเราครับ นี่เป็นนัดชิงชนะเลิศนัดแรกของพวกเขา คล็อปฉลาดพอที่จะบอกว่ามันเป็นเกมที่ 50-50 แต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็ง ขณะเดียวกันครับพอชก็บอกว่ามันเป็นประวัติศาสตร์แน่นอนครับ ผู้คนให้ความสนใจ แต่เราไม่ได้คิดว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ 1 ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว หรือ 3 ปีที่แล้ว นอกจากนี้ครับพอชยังบอกว่ามันเป็นความฝันสำหรับเราครับเราจะสู้เพื่อมันและทีมก็พร้อมในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาครับเราได้เรียนรู้อะไรมากมายและก้าวขึ้นมาเรามาถึงในช่วงเวลานี้และอยู่ในสภาพที่ดีมาก นอกจากนี้พอชยังบอกว่าใช่ครับผมตัดสินใจเลือกผู้รักษาประตูตัวจริงแล้ว 99% ที่อยู่ในหัวของผมซึ่งตอนนี้เลยนะครับผมบอกกับทีมถึงการเลือกทีมแล้วผมชอบบอกผู้เล่นพรุ่งนี้หรือหลังจากนั้น ขณะที่มาโลกุสโต้ครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่านัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกครั้งล่าสุดที่พวกเขาชนะผมมีความสุขมากกับเชลซีเมื่อตอนที่ผมยังเด็กเนี่ยผมชอบสโมสรแห่งนี้และพ่อของผมด้วยและบางทีนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงย้ายมาที่นี่ในวันนี้ เราต้องคว้าถ้วยรางวัลนี้เพื่อแฟนๆครับเพราะพวกเขารอคอยทีมนี้ มามากนะครับแต่ถ้วยรางวัลนี้สำคัญสำหรับทุกคนในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลและสโมสรสิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมสภาพจิตใจให้พร้อมครับและเอาชนะให้ได้สู้ต่อไป เราต้องใช้ทุกโอกาสเราไม่มีทางเลือกครับเราต้องชนะทุกเกม ทีมเรายังเป็นดาวรุ่งครับนั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวเรามีคุณภาพมากมายและเราต้องการที่จะชนะทุกสิ่งเราคือเชลซี ขณะเดียวกันกุสโต้ก็พูดถึงโปเชตติโน่ครับเขาบอกว่าโปเชตติโน่เนี่ยอยู่ที่นี่เพื่อสิ่งนี้ครับเขารู้ว่าเขาจะต้องปลุกใจพวกเราให้ได้เพื่อปลุกความกระหายชัยชนะในตัวออกมา เพื่อจะคว้าทุกอย่างมาอยู่ในมือให้ได้เราคือเชลซีครับและทีมใหญ่อย่างเชลซีต้องชนะในทุกๆรายการต้องสู้ไม่ถอยเขาช่วยเราได้เยอะมากครับเขาพยายามจะแสดงให้เห็นถึงความต้องการชัยชนะของเขาการต่อสู้ในทุกๆทีมครับเขาคุยกับเราเยอะมากเกี่ยวกับแท็กติกเทคนิคและอย่างอื่นอีกมากมายเขาเป็นคนที่ดีมากเช่นกันครับเขาพยายามจะช่วยเหลือเราทั้งในเรื่องในสนามและนอกสนามด้วยเขาเป็นโค้ชที่ดีสำหรับทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะอายุน้อยแบบนี้ ขณะเดียวกันครับสเตอร์ลิงก็บอกว่านั่นคือบ้านของผมนะฮะหมายถึงเวมบลีย์นะครับผมรอคอยมันจริงๆครับเมื่อผมไปเวมบลีย์ผมมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไปผมแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ลงสนามแล้ว ขณะที่เป๊ปลินเดอร์ครับผู้ช่วยของเจนคล็อปออกมาบอกว่าเชลซีเนี่ยมีกาลาเกอร์คนที่เป็นนักเตะหมายเลข10ครับโดยธรรมชาติจากอะคาเดมี่และเป็นผู้นำด้วยเช่นกันสำหรับผมผมคิดว่าเขาเป็นเบอร์10ที่ชอบทำเสื้อเลอะด้วยเช่นกันคือพูดง่ายๆว่าเบอร์10ที่แบบทุ่มเทมากๆนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็ มี บทสัมภาษณ์ของคริสตันครับอดีตนักเตะเชลซีแกทำนายนัดชิงครับแกบอกว่าคำถามคือไม่ว่าผมจะโดนหลอกล่อโดยเชลซีจากฟอร์มการเล่นของพวกเขากับซิตี้หรือไม่ว่าทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นสำหรับโปเชตติโน่ก็ตามผมไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆหรอกนะครับเหมือนอย่างที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นผมอยากจะลงฝั่งทางข้างของเชลซีแต่ผมขอเลี่ยงแล้วกันคือคริสตันทำนายว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะชนะเชลซีในช่วงต่อเวลา 2-1 นะครับ ขณะเดียวกันข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับฟุตบอลลอนดอนรายงานว่าลาเวียกับบาเดชิลกลับมาซ้อมกับทีมบนพื้นหญ้าแล้วแต่ยังห่างไกลที่จะกลับมาร่วมทีมชุดใหญ่ นอกจากนี้บิลรายงานว่าโทมัสทูเคิลปฏิเสธ ย้ายไป คุมทีมเวสต์แฮมหรือสโมสรอื่นในลอนดอนครับเนื่องจากเขารักเชลซีเขาจะไม่คุมทีมในลอนดอนครับอย่างไรก็ตามทูเคิลสนใจจะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะเดียวกันเดอะไทมส์ก็รายงานว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังเตรียมรับข้อเสนอก้อนโตจากซาอุดิอาระเบียเพื่อขอซื้อเควินเดอบรอยในช่วงซัมเมอร์นี้นะคาเซมิโร่และโมซาร่าก็อยู่ในรายชื่อเป้าหมายลำดับต้นๆเช่นกันเพราะฉะนั้นเตรียมดูไว้เลยฮะในช่วงซัมเมอร์เนี่ย ลีกซาอุเนี่ยมาหานักเตะของเชลซีหรือของอาร์เซนอลของแมนยูของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันข่าวอื่นๆที่น่าสนใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวผมหาให้แล้วกันถ้ามี อะไรที่มัน น่าสนใจนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องบทสัมภาษณ์ซะเยอะนะฮะเบนชิเวลออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าผมอยากให้โมเมดซาร่าได้เล่นครับคุณเล่นที่เวมบลีย์ในนัดชิงชนะเลิศถ้าผมได้เล่นกับซาร่ามันคงจะน่าตื่นเต้นน่าดู ก็เดี๋ยวรอดูฮะแกอาจจะหลบๆซ่อนๆนะสำหรับเจนคล็อปแต่สุดท้ายมีชื่อ นะฮะ ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นนี่ฮะบทสัมภาษณ์ซะส่วนมากก็ไปติดตามกันได้เพิ่มเติมทาง Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าใครอยากจะไปร่วมทริปชมเชลซีติดขอบสนามในช่วงเดือนเมษายนครับ 1-9 เมษายนนี้เราจะพาไปชมเกมเชลซีแมนยูไนเต็ดเกมเดียวแต่ราคาถูกลงมาเยอะเลยครับแค่ 145,000 บาทเท่านั้นรีบด่วนนะครับเพราะย้ำเลยฮะอันนี้ตัวเลขจริงๆเลยตอนนี้เหลือแค่ประมาณ10ที่เท่านั้นนะครับใครสนใจก็สอบถามได้ครับรีบเลยฮะ 065-158-5165 นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม DJPalm พสิทธิ์ครับตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดคุณเจชนาทิพย์คุณเจนเจนรบและคุณอินส์ชวัฒน์ วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆมาฝากคอบอลบอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล 2023 และ 2024 ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละ 5 ลูก skill แรกนั่นคือ Passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆภายในเวลา 60 วินาทีซึ่งเราจะมีทั้งหมด 5 เป้าแต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตู มีเวลาให้ 60 วินาทีเหมือนกัน แต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน และ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำ เปิดบอลชนคานต้องแม่นมาก ๆ ซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้วนำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ Ranking โดยอันดับที่ 1 ถึง 16 ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไป ส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี พร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดแล้ว ผมขอให้ทั้ง 3 คนสาธิต skill challenge ทั้ง 3 skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ 1 passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ 2 shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน QR code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ